เรามาแล้วบ่หูข้าวติเดี๋ยวนี้ ไอ้สิงโทรตามเราดิเนี่ยนี่ให้พี่กายกลับมานี่พี่ไป
พี่ปาย
ตัวจะตัวเอาด้วยน้อง
บ่ได้ตัว ข่อยเป็นน้องเจ้าดินี่ข่อยตัวเฮ็ดหยัง
มันแม่นอีหลีบ่น้อง
อีหลีบ่เคยตัวไอ้ดอก
ตัวผ้าไปกลับมาหาเฮาได้บ่
ได้ครับไอ้ เจ้าทายเอานี่เด้อ
ตัวจะตัวเอาเด้อ
บ่ตัวบ่ตัวไอ้ ถ่ายอยู่นี่เด้อ
โอเค
เดี๋ยวไป
ออฟ ไปสิมาแล้ววะ ขอบคุณหลายๆนะน้อง ทุกคน
ไอ้นุก นี่เด้อพี่ไปมาแล้ว
ไป